เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ช่วงที่2ของเราวันนี้แน่นอนครับเราจะคุยกับท่านอาจารย์สังคมคุณคณากรสกุล ผู้อำนวยการสถาบันภูมิปัญญาชุมชนเพื่อการพึ่งตนเอง ประเด็นที่อาจารย์สังคมให้ไว้วันนี้น่าสนใจมากนั่นก็คือการต่อสู้ของชุมชน กับเรื่องของกลุ่มธุรกิจโรงโม่หินนะครับ เอาละครับประเด็นวันนี้เนี่ยนั่นก็คือความขัดแย้งระหว่างทิศทางการพัฒนา กรณีพื้นที่ตำบลดงลานอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น ส่วนสาระแล้วก็มุมมองจะเป็นอย่างไรเราไปคุยกับอาจารย์สังคมกันครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสุปันและท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับวันนี้เป็นยังไงครับความขัดแย้งระหว่างทิศทางการพัฒนา กรณีศึกษาพื้นที่ตำบลดงลานอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับอาจารย์ครับ
จริงๆเรื่องความขัดแย้งระหว่างทิศทางการพัฒนามันเกิดขึ้นทุก หย่อมหญ้าของประเทศแห่งนี้นะครับประเทศไทยนี่แหละ
ครับ
ทีนี้การขัดแย้งตรงนี้ในสิ่งที่เราไปเจอกันที่ตำบลดงลานอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนี่นะครับมันเป็นความขัดแย้งระหว่างหนึ่งก็คือ ทางหนึ่งก็คือว่าเป็นการหาเศรษฐกิจเข้าชุมชนกับบ้านเมืองโดยการที่ให้ประทานบัตรนะครับให้ประทานบัตรการทำ
อืม
เหมืองหินเพื่อเป็นโรงโม่นะครับอันนี้ทางก็อยู่ในอำนาจของทางกรมทรัพยากรธรณีนะฮะ
ครับ อ่า อืม
อยู่ภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรมอันนี้ก็ให้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้โดยกระบวนการของเขาสิ่งหนึ่งอะไรก็ตามที่ทำไปแล้วเนี่ยมันกระทบต่อภาคประชาชนหรือประชาชนทั่วไปก็ต้องมีการทำประชาพิจารณ์ซึ่งตรงนี้ก็ มีช่วงระหว่างที่หาจังหวะการทำประชาพิจารณ์อยู่นะ
ครับ
ทีนี้อีกมิติหนึ่งนะครับ ในมิติตรงนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าพื้นที่ที่มันเป็นภูเขาหินล้อมรอบเนี่ยนะครับแล้วก็รอบข้างก็จะเป็นพื้นที่ทางการเกษตรซึ่งก็เป็นการเกษตรที่ราบสูงส่วนใหญ่ก็จะปลูกอ้อยปลูกมันปลูกข้าวแล้วก็พืชที่เป็นพืชสวนก็ว่ากันไปสลับกันไปนะฮะเป็นพื้นที่รอบข้างถ้าเราไปอยู่ในตรงพื้นที่ตรงกลางซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ตัวของชุมชนเองหรือชาวบ้านเองที่เป็นผู้ประกอบการรายเล็กๆนะฮะเขาก็ได้มาทำร้านกาแฟได้มาทำ
อืม ครับ
ปลูกดอกไม้ให้คนมาชมนะครับ
ครับ
แล้วก็มีรถอีแต๊กนะฮะขับชมพื้นที่ที่เป็นความสวยงามดูเงาน้ำดูเงาของภูผาที่มันสะท้อนน้ำยิ่งกลางคืนด้วยเลยครับคุณสุปัน
อืม
มันเป็นอะไรที่สวยงามมากกลางคืนที่มืดสนิทนะครับ
อืม ครับ
ดาวระยิบระยับเต็มฟากฟ้าเลยเป็นพื้นที่ที่แบบแทบจะเอื้อมมือเข้าไปหยิบดาวได้
อ่า
แต่ตรงนั้นเองนะครับ นี่คือการขัดแย้งก็คือว่าคนหนึ่งอาศัยทรัพยากรธรรมชาติเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวชุมชนหรือแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมก็ว่ากันไปถ้าจะดูวิถีของชาวบ้าน
ครับ
แต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งเราก็ต้องยอมรับว่า เป็นฝั่งของผู้ประกอบการซึ่งมองตรงนั้นเองมองเห็นเพียงแค่ก้อนหิน
อืม
ก็คือว่าต้องการที่จะเอาหินนั้นเนี่ยเอาหินเหล่านั้นเนี่ยมาทำเป็นโม่หินนะครับมาทำโรงปูนหรืออะไรก็ว่ากันไปอันนี้คือความขัดแย้งที่เป็นระดับพื้นฐานครับผมเริ่มแค่นี้ก่อนครับ
อืม ครับ ฮะ ในส่วนของความขัดแย้งพื้นฐานเนี่ย เหมือนกับมุมมองที่อาจารย์พูดมานั่นแหละ ในส่วนของทุนเองเนี่ยก็จะมองแง่ของการพัฒนาไปอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือการเอาทรัพยากรมาสร้างมูลค่า ในภาคอุตสาหกรรม แต่ชุมชนเนี่ยจะเอาทรัพยากรมาสร้างมูลค่าในเรื่องของการท่องเที่ยวในวิถีธรรมชาติ มันก็เลยมีปัญหาเรื่องของแนวทางที่แตกต่างกันแต่เวลาสังคมสรุปก็จะบอกว่าชาวบ้านเนี่ยไม่เข้าใจทิศทางการพัฒนาชาวบ้านไม่ได้คิดอะไร ที่มันเป็นปัจจุบันขณะชาวบ้านยังมีความคิดแบบอนุรักษ์นิยมหรือล้าหลังไอ้ แนวคิดแบบนี้จะอธิบายปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นยังไงดีครับอาจารย์ครับ
คือถามว่าเป็นไปได้ไหมที่จะมีความคิดแบบนั้นมันขึ้นอยู่ว่าคนมองอยู่มุมไหนของภาคธุรกิจภาคส่วนของอุตสาหกรรมที่เขาได้ประโยชน์
อืม
เมื่อมองอยู่ในฝั่งของคนที่จะเอาหินนะครับเอาภูเขาหินสวยๆนะครับที่มีภาพเขียนโบราณสวยงามระดับเดียวกับผาแต้มเนี่ย
ครับ
ก็จะทุบทิ้งไปแล้วเอามาทำเป็น
อืม
ผงเล็กๆเป็นก้อนหินมาถมถนนเขาก็จะเห็นว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่มาขัดประโยชน์ของเขาก็จะมองว่าพวกนี้ล้าหลัง
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันกระแสปัจจุบันนั่นเองในพื้นที่ตรงนั้นเอง ร้านกาแฟเล็กๆที่อยู่มีลายเล็กๆนะฮะที่รายล้อมด้วยความสวยงามตรงนั้นเองเขามองว่าตรงนี้เนี่ยถ้าจะมีความยั่งยืนของการพัฒนา นะครับการยั่งยืนของการพัฒนาสามารถทำได้โดยอื่นๆโดยไม่จำเป็นต้องทำลาย
อืม
สิ่งแวดล้อมที่รายล้อมเขาอยู่เฉกเดียวกับต้นไม้นะครับคุณสุปันนึกถึงต้นไม้ใหญ่ที่มีนกกามาอาศัย เราบอกว่าเรามาตัดทำไม้จิ้มฟันขายเราคงได้มหาศาลแต่ในขณะเดียวกันเขาบอกว่าต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้มันให้ดอกให้ผลเราเก็บไปมาขายได้ทุกวัน
อืม
โดยไม่จำเป็นต้องตัดไม้ให้ร่มเงาเราด้วยให้ความเย็นด้วยมีนกมามีอะไรมาซึ่งเห็นได้มุมมองของความยั่งยืนมันแตกต่างกันเมื่อมีความแตกต่างกันเรื่องของมุมมองตรงนี้เองผมว่ามีความน่าสนใจที่สำคัญที่สุด
ครับ
ผมเห็นตัวของคนเล็กคนน้อยเป็นคนหนุ่มสาวนะครับคนหนุ่มสาวที่มีทำร้านกาแฟมาทำ
อืม
ไร่ตัวของ ภัทรวรินทร์นะฮะเขาก็มาทำไร่เล็กๆตรงนั้นเองเขาไม่ใช่นักต่อสู้นะเขาไม่ใช่สมัชชาคนจนเขาให้ปักไม่เป็น
ครับ อืม
เขาก็มาทำเขาเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องของเขาเขาก็มาทำมหาลัยไทยบ้านมาสอนเด็กที่ได้โอกาสเพื่อให้มีโอกาสทางการศึกษาเขาเห็นแค่นั้น
ครับ อืม
เขาเป็นเหยื่อของการพัฒนา
อืม
นะถ้ามองแบบนี้ครับเป็นเหยื่อเขาไม่ใช่ คนระดับที่จะมาไฮปาร์คมาจัดตั้งมวลชนได้ไม่ใช่ครับเขาเป็นคนเล็กคนน้อยแต่ว่าเขาอาศัยทำมาหากินกับสภาพแวดล้อมที่มันมีอยู่
ครับ อืม
เขาไม่ได้ทำมาหากินคนเดียวนะเขาทำโฮมสเตย์มีโฮมสเตย์แล้วโฮมสเตย์อยู่ตรงไหนครับโฮมสเตย์หรือบ้านพักอาศัย สัมผัสวิถีวัฒนธรรมก็คือชาวบ้านที่อยู่ใน
อืม
พื้นที่เหล่านั้นฮะเป็นบ้านของชาวบ้านนะแต่ว่าเขาก็กันห้องไว้ส่วนหนึ่ง
ครับ อืม
2-3 ห้องต่อหลังนะเข้าไปอยู่ก็เขาก็เตรียมสภาพโดยที่ก็ไปดูว่าถ้าเกิดโฮมสเตย์ที่เหมาะสมจะมีอะไรบ้างมีผ้าห่มให้มี
อืม
ยาสระผมมีอะไรก็ว่ากันไปก็ตามมาตรฐานของโรงแรมระดับ4ดาว5ดาวก็ว่ากันไปตรงนั้นเองเนี่ย
ครับ อืม
นั่นคือวิธีการทำงานของทำธุรกิจของชาวบ้านก็จะมีเมื่อมีคนมาพักก็จะส่งไปตามบ้านต่างๆก็มีบ้านอยู่เครือข่ายก็หลายสิบหลังนะครับหลายสิบหลังที่อยู่บริเวณนั้นก็จะได้ประโยชน์ทีนี้ชาวบ้านได้ประโยชน์อะไรอีกการพานักท่องเที่ยว
ครับ
ขี่รถอีแต๊กไปชมตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น
อืม
ผมเห็นความมีเสน่ห์ว่าก็ผู้เฒ่าฮะผู้เฒ่าก็ขี่ไปพาไป
ครับ
อธิบาย เก่งมากไม่เก่งมากว่ากันไปแต่ว่าเขามีพัฒนาการนะครับเขารู้จักการถ่ายรูปว่าก็มีการพูด1
อืม
2 3อะไรก็ว่าไปเห็นไหมครับมันมีความเสน่ห์ที่ชาวบ้านมาทำธุรกิจตรงนั้น ในขณะเดียวกันพื้นที่ตรงนั้นเองถือว่าเป็นสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่ยังมีความสวยงามอยู่
อืม
ถัดไปจากผืนป่านะฮะที่เป็นภูเขาหินนั้นก็ยังมีสัตว์ป่าอยู่ครับยังมีช้างอยู่หลายสิบตัวด้วยซ้ำไปมีสัตว์ป่าอื่นๆที่อยู่ตรงนั้นแต่ถ้าเกิดมีการให้สัมปทานเอาละเรายอมรับได้ว่าคนที่เป็นนักการเมืองระดับท้องถิ่น ระดับอบจ.แล้วกันนะก็มีธุรกิจเหล่านั้นซึ่ง
ครับ
แน่นอนที่สุดเขาเสียประโยชน์เขาก็จะมองคนเหล่านี้เป็นคนที่ขัดขวางการพัฒนาแต่อย่างไรก็ดีอะไรก็ตามเราต้องมองว่าคนเหล่านี้ เขากำลังรักษาบ้านของเขา
ครับ
เป็นสิทธิอันชอบธรรมของเขาที่จะรักษาบ้านซึ่งเขาไม่อยู่แค่นั้นแหละ
อืม
มีอยู่แค่นั้นมีพื้นที่อยู่แค่นั้น ความงดงามมีอยู่แค่นั้นแต่อย่าลืมว่าทรัพยากรตรงนั้น มันไม่ใช่ทรัพยากร ของใครก็ตามที่ไปคุยกับนักการเมืองรู้เรื่องคุยกับตัวของผู้มีอำนาจรู้เรื่องแล้วได้ไป
อืม ครับ
เขาไม่ได้เอาทรัพยากรตรงนั้นมาเข้ากระเป๋าตัวเองเขาแค่ชมด้วยสายตาเขาแค่เดินผ่านไม่หยิบอะไรมาไม่ก็ต้องแม้กระทั่งก้อนหินก้อนเดียวนะนี่คือวิธีคิดของเขาฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในมิติความยั่งยืนเนี่ย
ครับ
มันคือสมบัติของคนทุกคนในแผ่นดินนี้
ฮะ
ว่าสามารถไปเสพไปชมไปดูดาวไปสัมผัสน้ำไปเล่นน้ำที่มันสวยงามตรงนั้นได้ครับ
ครับ ฮะแล้วคราวนี้ทางออกมันจะเป็นยังไงอาจารย์ในเมื่อโรงโม่หินเนี่ยหรือบริษัทที่เขาได้รับสัมปทานโรงโม่หินจากกระทรวงทรัพยากรไปแล้วจากกรมทรัพยากรไปแล้วเนี่ย เขาจะยังไงอ่ะ
มันมีทางอยู่สองสามทางในขณะที่มีการรับสัมปทานไปแล้วสัมปทานก็เป็นใบอนุญาตเบื้องต้นนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งอะไรก็ตามในปัจจุบันนี้ถ้าจะกระทำการใดๆมันที่มันกระทบต่อประชาชนก็ต้องฟังเสียงของประชาชนนั่นคือกระบวนการประชาพิจารณ์
ครับ
เอาละคุณสุปันและผมต่างทราบกันดีว่ากระบวนการประชาพิจารณ์ที่ผ่านมามีทั้งของจริงและของปลอมของจริงคืออะไรของจริงก็คือเอาผู้ที่มีส่วนได้เสียหรือ
อืม
stakeholder ทั้งหมดทั้งมวลมานั่งคุยกันเพื่อที่หาทางออกที่ดีที่สุดในขณะเดียวกันมันก็มีประชาพิจารณ์ปลอม
ครับ
ประชาพิจารณ์ปลอมคืออะไรก็คือการไป จ้างคนมาสัก100คน200 คน
ครับ
1,000 คนจ่ายคนละ500 บาท 1,000 บาท
อืม
ซึ่งเอาคนเหล่านั้นก็ไปเกณฑ์มาจากที่ต่างๆจากนอกพื้นที่มาถึงก็มายกมือถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปหลอกราชการตรงนั้นก็มีไหมมีค่ะกระบวนการเหล่านี้ถามว่ามีเข้ามาตรงนี้ไหมในกระบวนการที่จัดการที่เรียกว่ามวลชนสัมพันธ์ของบริษัทที่เป็น มีความพยายามและมีศักยภาพสูงด้วยครับแต่เราก็ต้องดูกันอยู่ว่าตัวของชาวบ้านเองถามว่ารู้เท่าทันไหมรู้เท่าทันแต่อำนาจในการต่อรองอำนาจในการแก้ไขอำนาจในการต่อสู้ไม่มีเขาไม่ใช่นักก็อย่างที่ผมบอกไว้เบื้องต้นว่าเขาไม่ใช่ นักจัดตั้งมวลชนเขาเป็นแค่ผู้ประกอบการรายเล็กๆที่เป็นเหยื่อแห่งการพัฒนา
ฮะ ครับ
ตรงนั้นเองที่คุณสุภาถามประเด็นอยู่ที่ว่ากระบวนการของประชาพิจารณ์ก็ยังไม่สิ้นสุด
อืม
ตอนนี้อยู่ระหว่างการที่จะทำประชาพิจารณ์ซึ่งตัวของชาวบ้านเองที่ไม่เห็นด้วยและเป็นส่วนใหญ่นั้นคนในพื้นที่เอง ไม่มีใครต้องการฝุ่นหิน
อืม
ที่คุมหัวเขาทุกวัน
ครับ
ฝุ่นหินมันนำไปสู่อะไรฮะมันนำไปสู่โรคที่เกิดจากการทำงานและสิ่งแวดล้อม ที่เรียกว่าตัวซิลิกาโทซิสหรือว่าโรคปอดหินเราก็รู้กันอยู่ว่าที่ใดก็ตามที่
ฮะ
มีฝุ่นหินเนี่ยมันก็เป็นอันตรายต่อปอดนะฮะนี่คือเป็นเรื่องที่พื้นฐานแต่เขาบอกว่าเข้ามาเยียวยา
ครับ
ทำไมจะต้องเยียวยา
อืม
ในเมื่อเราสามารถใช้ประโยชน์ได้โดยไม่ต้องเยียวยา
ครับ
เรามาสูดกลิ่นหมอกที่มันสะอาดสะอาดดีกว่าอันนี้คือวิถีคิดของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่แห่งนั้นแต่ในคนที่ได้รับสัมปทานเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นบ้านเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นอยู่ที่อื่นเขามาเขาระเบิดหินเสร็จเขาก็ไปแต่ว่าเขาจะทิ้งไว้เพียงฝุ่นฟันและก็ตัวของซากปรักหักพังของภูเขาหินรวมถึงการทำลายสิ่งที่เรียกว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมมรดก
อืม
ทางศิลปะ
ครับ
นะฮะอันนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นและเราในฐานะของประชาชนทั่วไปก็ต้องจับตามองเหมือนกันครับ
ฮะครับในส่วนของหน่วยงานที่ทำประชาพิจารณ์ตอนนี้เนี่ยเป็นหน่วยงานของรัฐที่เข้าไปตอนนี้เปรียบเสมือนเป็นตัวกลางหรือว่าอาจารย์ที่เข้าไป สัมผัสเนี่ย กระบวนการหรือวิธีการดำเนินการเนี่ยมันเป็นมาตรฐานของความเป็นกลางไหมครับอาจารย์ครับ
คือหน่วยงานรัฐเนี่ยโดยหน้าที่ก็คือสักขีพยาน
อืม
การที่จะทำตรงนั้นเองอะไรก็ตามที่เป็นการทำประชาพิจารณ์ส่วนใหญ่ก็จะจ้างบริษัทเอกชนบริษัทที่มีความชำนิชำนาญในเรื่องของการจัดการมวลชนเข้าไปจัดการที่จะทำไปเคลียร์มวลชนพูดง่ายๆก็คือไปคุยกับชาวบ้านซึ่งส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่ก็สิ่งที่เขาจะคุยก่อนก็คือคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจนะครับไปว่าเป็นอบตอบจหรือว่าตัวของสภาองค์กรชุมชนหรืออะไรก็ตามที่มีอยู่ในกลไกคนเหล่านั้นถือว่า มีสถานะที่เป็นผู้นำที่เป็นทางการเขาก็จะไปคุยก่อนก็แน่นอนที่สุดของฝากของติดไม้ติดมือคุยมากๆเข้า ให้เกียรติให้การดูแลมันก็มีการเคิร์ฟกันบ้างที่จะเห็นในเรื่องของทิศทางการพัฒนาแต่ในส่วนของชาวบ้านซึ่งไม่ได้มีโครงสร้างอำนาจไม่ได้อยู่ในกลไกเหล่านั้น
ครับ
เขาก็จะรู้สึกว่าคนเหล่านี้เอง ก็แค่ตาสีตาสาเด็กน้อยๆที่เพิ่งเกิดมาเขาก็จะมองว่าคนเหล่านี้ก็ไม่มีนัยยะอะไร
อืม
แต่รัฐทำหน้าที่เป็นสักขีพยานแต่คนที่ทำงานก็คือตัวของบริษัทเอกชน
ครับ อืม
บริษัทเอกชนไม่ใช่บริษัทที่ทำโรงโม่นะแต่เป็นบริษัทที่รับจ้างทำประชาพิจารณ์นะ
ครับ
ก็จะมีบริษัทเหล่านี้เข้าไปเคลียร์มวลชนก่อนซึ่งอันนี้ก็เป็นกลไกตามปกติสร้างเขื่อนสร้างถนน
อืม
สร้างท่อแก๊สอะไรก็จะมีบริษัทเหล่านี้ไปเคลียร์ล่วงหน้าซึ่ง
ต้อง
ก็หน้าที่เขาก็คือว่าประชาพิจารณ์เสร็จผ่าน
ครับ
กระบวนการครบองค์ประกอบสักขีพยานรับทราบจบนะแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่จบเพราะว่าประชาชนเองก็เดี๋ยวนี้มันเข้าถึง สารสนเทศ
อืม
ทางเทคโนโลยีได้ง่ายขึ้นเรามี Facebook เรามี Google นะเราสามารถที่จะเช็คหาเหล่านี้ได้เขาก็เท่าทันเขาก็รู้กระบวนการเหล่านี้เหมือนกัน
ครับ
ก็ไม่ง่ายนะฮะไม่ง่ายเหมือนกันนะนี่คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในชุมชนเล็กๆที่ไกลพื้นที่และไกลสายตาของประชาชนครับ
อืม ครับอาจารย์ครับตรงนี้น่าสนใจ อันนี้เนี่ยขออนุญาตเอากรณีนี้มาเป็นกรณีศึกษาการทำประชาพิจารณ์ หรือการรับฟังความคิดเห็นในหลายๆเวทีแล้วมันมีปัญหานำไปสู่ความขัดแย้ง แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้เนี่ย อาจารย์ว่ามันผิดที่ผิดทางไหมกระบวนการในการทำประชาพิจารณ์หรือเวทีรับฟังความคิดเห็นเนี่ย คือแทนที่มันจะเป็นสถาบันการศึกษาซึ่งมีความเป็นวิชาการ กลับกลายเป็นว่าบริษัทเอกชนเนี่ยที่ไปจดทะเบียน ในการที่จะ ทำการ บริษัทที่จะได้รับการทำประชาพิจารณ์เนี่ย มันเป็นเอกชนอาจารย์เพราะฉะนั้นเขารับงานจากไหนเนี่ยแน่นอนการรับงานแบบนี้มันต้องตอบสนองต่อนายจ้างอยู่แล้วล่ะแม้ว่าจะประกาศความเป็นกลางอย่างไรมันก็ต้องตอบสนองต่อนายจ้าง เป็นไปได้ไหมอาจารย์ที่ต่อไปเนี่ยกฎหมายฉบับนี้มันต้องถูกปรับแก้เนี่ยกฎหมายเรื่องการทำประชาพิจารณ์หรือการรับฟังความเห็นเนี่ยมันต้องให้สถาบันการศึกษา นะครับเข้ามาเพราะว่าสิ่งที่มันทำประชาพิจารณ์หรือที่มันทำการศึกษากันจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการผลลัพธ์ เหตุผลของวิชาการมากกว่าในการตัดสินโครงการต่างๆแต่กลับกลายเป็นว่าสถาบันทางวิชาการเป็นเพียง ส่วนหนึ่ง ในการที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำประชาพิจารณ์ซึ่งมันก็ผ่านกลไกการจ้างของบริษัทเอกชนเนี่ยอาจารย์ตรงนี้แหละผมคิดว่ามันเริ่มต้นผิดทิศผิดทางเหมือนติดกระดุมเม็ดแรกมันก็ผิดอาจารย์
ก็มีนักวิชาการท่านหนึ่งครับคือดร.ชัยณรงค์เสเชื้อผมใช้คำว่ามันก็จะมีนักวิชาการที่เรียกว่าเครื่องซักผ้าทางวิชาการนะเครื่องซักผ้าคือซักฟอกให้มันสะอาดนะครับ
เป็นคนบัญญัติศัพท์นี้ใช่ไหมฮะอาจารย์
เขาบัญญัติศัพท์นี้ขึ้นมาก็คือนักวิชาการเครื่องซักผ้า
ครับ
คืออะไรฮะก็คือว่า โดยทั่วไปบริษัทที่จะทำโครงการพัฒนาใดๆในระดับที่ลงทุนระดับพันล้าน 2,000 ล้านขึ้นไปเนี่ยครับเขาก็จะจ้างบริษัทขึ้นมาในสัญญาที่จะเกิดขึ้นโดยส่วนใหญ่ก็คือจะเก็บเงินไว้ประมาณสัก 40% 50% เป็นเงินงวดสุดท้ายเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการก็คือว่าผ่าน EIA ผ่านการรับรองสามารถดำเนินการได้ตรงนี้ก็จะได้ไป 50% ฉะนั้นแต่ว่า
ครับ
50% นี้ก็ถือว่าเป็นพูดง่ายๆคือว่าเงิน operate ก็คือเงิน 50% แรกก็ถือว่าเยอะอยู่แล้วนะ
อ่า
เงิน 50% สุดท้ายก็เป็นแรงจูงใจอันนี้คือกระบวนการก็คือว่า เมื่อตรงมีกระบวนการที่ว่าความ success หรือว่าความสำเร็จนั้นเป็นเป้าปลายทาง
ครับ
แต่ว่าตัวของบริษัทเอกชนเหล่านั้นจะต้องทำให้สำเร็จ
อืม
เหมือนกับทำ EIA ครับ
ยังปิดโปรเจกต์ไม่ได้ไม่ได้ตังค์
EIA เนี่ยจะทำแล้ว ถ้าปิดโปรเจกต์ไม่ได้ก็ไม่ได้ตังค์ 40% 50% ในขณะที่เขียนมาเป็นเล่มหนา
อืม
400-500 หน้าก็ได้ไปแค่ครึ่งหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดไปผ่านทางคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะครับสผ.นะฮะก็ไม่ได้อีก
ครับ
50% ฉะนั้นเขาต้องไปโน้มน้าวต้องไปเกลี้ยกล่อมต้องไปสารพัดใช้เทคนิคสารพัดที่จะทำให้ มันผ่านพอผ่านปุ๊บก็ได้เงินงวดสุดท้ายซึ่งถ้าเกิดมูลค่าโครงการจ้างไว้ที่200ล้านเขาได้แค่ operate ตัวของการทำ paper ได้แค่100 ล้านนะแต่เกิดจะได้อีก100ล้านเนี่ยซึ่งแค่ตัวของคณะกรรมการสุดท้ายเนี่ยตัดสินใจได้มาอีก100ล้านอันนี้คือกระบวนการที่ทำให้ตัวของ
ครับ
นักวิชาการหรือบริษัทเอกชนหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาต้องทำให้มันเสร็จสิ้นและก็ต้องได้รับการยอมรับนะครับตรงนี้ท่านอาจารย์ชัยณรงค์ท่านก็ใช้คำว่านักวิชาการเครื่องซักผ้าก็คือต้องซักให้สะอาดก่อนแล้วตากให้เสร็จแล้วก็รีดให้ด้วยนะฮะอันนี้คือกระบวนการที่เรียกว่าปุยทางและเคลียร์มวลชน
อืม อืม อืม
ตรงนี้เองที่คุณสุปันถามว่ามันผิดฝาผิดตัวไหมมันไม่ได้ผิดฝาผิดตัวแต่มันผิดในเชิงของหลักการ
อืม
ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่เหมาะสมกระบวนการเหล่านี้ บริษัทใดก็ตามที่จะทำโครงการมันต้องมีหน่วยงานกลางในการทำแล้วก็ทำแบบตรงไปตรงมาซึ่งจะต้องเอาเงินเข้าไปที่อาจจะเป็นที่คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติก็ได้
ครับ
เอาไปทิ้งไว้สักก้อนหนึ่งแล้วคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติก็ประกาศหา ตัวของมหาวิทยาลัยที่มีความน่าเชื่อถือมาทำแล้วก็ทำอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมาโดยไม่ต้องคำนึงถึงว่าจะได้
อืม
50% 40% สุดท้ายเมื่อเสร็จงานเขาตรงเนี้ยถ้าได้แบบนี้เนี่ยผมว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ดีงามแต่ตอนนี้เราให้บริษัทเอกชนเป็นผู้จัดจ้างเองแน่นอนที่สุดก็ต้องหาคนที่ไว้วางใจได้คนที่เชื่อได้คนที่สามารถสั่งได้ว่าให้เขียนยังไงเพื่อให้ผ่านนะครับ
ครับ อืม ครับ
อันตรงนี้ผมว่ามันเป็นความผิดพลาดทางวิชาการด้วยและความผิดพลาดในกระบวนการด้วยครับ
ฮะ ครับอาจารย์ครับถ้าเรากลับมาที่กรณีพื้นที่ตำบลดงลานเนี่ยทิศทางของชาวบ้านเนี่ยจะสามารถปกป้องทรัพยากรธรรมชาติ ของตัวเองได้ไหมอาจารย์
คือโรงแรมเนี่ยมีความน่ารักตรงที่ว่าเขาไม่ใช่นักสู้เขาเป็นผู้ประกอบการเขาก็ทำการสื่อสารสาธารณะกับตัวคนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวพานักท่องเที่ยวมาชมนักท่องเที่ยวเห็นก็เคิร์มนะครับเพราะมันสวยงามจริงๆต้องบอกคุณสุปันว่ามันสวยงามจริงๆเขามานั่งนับดาวเขามามีความโรแมนติกกับแฟนสาวอะไรพวกนี้เขาก็จะมีความรู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้น่าปกป้อง
อืม ครับ อืม
มีความรู้สึกว่าอยากจะรักษาไว้เขาก็จะคุยผ่านๆกันไปมันมีกระแสที่ save ทับลานพอสมควรในระดับที่เป็น
อืม
สังคมออนไลน์ก็พอเห็นตรงนี้อยู่มีอินฟลูเอนเซอร์หลายท่านก็มาพูดถึงมาทำสื่อ
ครับ
มันสวยจริงๆแต่ว่าตรงนี้เองถามว่ามันมีอิทธิพลไหมการตัดสินใจเมื่อใดก็ตามที่การตัดสินใจอยู่ที่ส่วนกลางแล้วเขาไม่เห็นเนี่ย
ครับ อืม
ผมว่ามันก็เป็นความยากลำบากฉะนั้นการต่อสู้ของเขาเขาต่อสู้ด้วยทางเดียวเขาจริงไม่เรียกว่าต่อสู้หรอกผมว่าเขาเรียกว่าการทำมาหากินโดยสัมมาชีพของเขาก็คือว่าเขาก็แค่ทำธุรกิจที่อาศัยความงามของธรรมชาติ
ครับ อืม
แต่สิ่งเหล่านี้เองที่เราเห็นก็คือว่ามันไม่ใช่เรื่องของคนร้านกาแฟเล็กๆไม่ใช่เรื่องของผู้ประกอบการเล็กๆไม่ใช่เรื่องของชุมชนที่มีรายได้จากการที่มีชาวบ้านมานอนในบ้านของเขาแต่มันเป็นเรื่องของคนทั้งประเทศที่ต้องเห็นและต้องมาร่วมกันปกป้องผมมองแบบนั้นฮะ
ครับ ฮะ
ว่าถ้าเกิดเขากระจายไปเรื่อยๆมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกับภูกระดึงเหมือนกับที่ใดๆก็ตามถ้ามันสามารถไปถึงขั้นนั้นได้ผมว่ากระแสสังคมเองกระแสที่อยากไปสัมผัสลมหนาวอยากไปดูดอกไม้อยากไปดู
ครับ อืม
สัตว์ป่าอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
อยากไปเห็นภาพเขียนที่มัน ย้อนหลังไปได้ 2-3 พันปีอะไรพวกนี้ผมว่าคนเหล่านี้นะควรที่จะมาร่วมกันที่จะมาส่งเสียงสู่สาธารณะส่งเสียงต่อผู้ที่มีอำนาจในการที่จะอนุมัติหรือไม่อนุมัติครับ
ฮะ ครับ ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์สังคมมากครับที่หยิบยกประเด็นนี้มาเป็นกรณีศึกษาแล้วก็สื่อสารไปยังกลุ่มคนนะครับที่รักธรรมชาติและต้องการให้ทรัพยากรธรรมชาตินั้นเป็นต้นทุนของชุมชนในการที่จะพึ่งตนเองได้วันนี้ขอบคุณอาจารย์สังคมมากครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หน่อย
ครับยินดีครับครับ
ครับแต่เดี๋ยวช่วงหน้าว่ากันต่อครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
เสียงสะท้อนสื่อ